พาคุณผู้ชมมาช่วยเจ้าที่ตำรวจเร่งตามตัวหนุ่มสักลายค่ะคนนี้เขาไปบุกจี้ร้านเสริมสวยภรรยาของนักร้องในค่ายของคุณหม่ำจ๊กมกนะคะสิ่งที่ได้ไปคือชิงแหวนเพชรรวมทั้งมีการกระทำอนาจารขู่ถ่ายรูปแบล็กเมย์ด้วยค่ะตำรวจสภ.ปลายบางตรวจสอบเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ในร้านเสริมสวยชื่อลักซาลอนร้านนี้เขาอยู่ในพื้นที่อำเภอปากบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องให้เช่าไปเจอกับนางสาวนงลักษณ์อายุ 45 ปีเจ้าของร้านเธออยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางสาวนงลักษณ์ผู้เสียหายให้การด้วยน้ำเสียงสั่นเครือค่ะบอกว่าถูกคนร้ายเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่สักลายเต็มตัวเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแอบซุ่มอยู่บริเวณข้างร้านแล้วก็รอกระทั่งไม่มีลูกค้าจึงเดินเข้ามาเปิดประตูในร้านเข้ามาบอกกับเธอว่าพี่ครับอย่าเพิ่งปิดร้านนะแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวแฟนผมเนี่ยเขากำลังนั่งรถมาสระไดที่ร้านพี่
อืม
เพื่อจะเตรียมตัวไปงานวันเกิดของเพื่อนซึ่งในปกติแล้วเนี่ยร้านของเธอจะปิดบริการประมาณตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปละ
ครับ
จากนั้นคนร้ายค่ะเดินไปมาอยู่หน้าร้านสักพักใหญ่ๆเลยก่อนที่จะเดินมาในร้านอีกครั้งโดยครั้งเนี่ยเขาอ้างบอกว่าพี่อากาศข้างนอกเนี่ยมันร้อนขอเข้ามานั่งตากแอร์ในร้านได้ไหมแล้วก็ยังทำทีสอบถามเรื่องของราคาค่าสระได โดยคนร้ายก็ได้ล้วงเงินออกมาวางให้จำนวน120 บาทพร้อมกับอ้างว่าแฟนสาวนั่งรถมาละใกล้ถึงละรออีกแป๊บหนึ่ง
อืม
ระหว่างที่นางสาวนงลักษณ์เผลอค่ะคนร้ายก็ชักมีดออกมาขู่บอกว่าไม่ให้ส่งเสียงก่อนจะล็อกคอแล้วก็ลากเข้าห้องน้ำแล้วสั่งให้ปลดทรัพย์สินในตัวส่งมาให้ทั้งหมดประกอบกับแหวนเพชรราคาประมาณ 30,000 บาทนะคะที่คนร้ายได้ไปแล้วก็เงินอีก150 บาทจากนั้นคนร้ายเนี่ยยังขู่บังคับให้เธอถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด
ครับ
หวังจะทำอนาจารพร้อมกับนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
อืม
โดยขู่ว่าถ้าไปแจ้งความเดี๋ยวจะเอารูปที่ถ่ายเนี่ยไปประจานนะไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
พอมันล็อกคอเสร็จแล้วอ่ะมันก็เอาเข้าในห้องน้ำมันเอาปืนจี้อ่ะมันเอามีดอะค่ะมันเอามีดจี้มันบอกว่าถ้าร้องนะจะแทงจริงนะแล้วมันก็พาเข้าไปในห้องน้ำพอพาเข้าไปในห้องน้ำอ่ะมันก็มีอะไรก็มีอะไรมีเงินเท่าไหร่มีอะไรก็ปลดให้มันเลยแล้วน้องชอบพี่ใช่ไหมมันก็บอกว่าใช่บอกว่าถ้าชอบพี่อ่ะคือถ้าชอบพี่อย่าฆ่าพี่นะลูกพี่กำลังโตเขาพูดแบบนี้ค่ะบอกว่าลูกพี่กำลังโต
พี่นงลักษณ์เจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้เสียหายเธอยังเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครืออยู่เลยนะคะเพราะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและในช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะคุณหม่ำจ๊กมกรวมทั้งภรรยาเนี่ยก็เดินทางมาร้านที่เกิดเหตุพร้อมบอกว่านางสาวนงลักษณ์เป็นภรรยาของนักร้องในค่ายเพลงบั้งไฟเพลที่ชื่อว่าเจิดจ้าจ่าสิบเอก
ครับ
พอตนเองทราบเรื่องก็รีบมาดูเพราะบ้านอยู่ใกล้กันก่อนที่จะโทรศัพท์แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะเบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายมาก่อเหตุแล้วก็ใช้หลบหนีพร้อมให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรี
อืม
ลงพื้นที่เก็บหลักฐานและลายนิ้วมือ เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ขอให้จับให้ได้เร็วๆนะคะ
ครับ เพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายเข้ามาก่อเหตุเนี่ยหลอกลวงตั้งแต่ตอนต้นเนอะ
ค่ะพี่เอก
แล้วก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรหลอกขอเข้าไปภายในร้านไปนั่งรอที่บอกว่ารอแฟนจะมาสระไดร์เนี่ยนะครับแหมแล้วก็ก่อเหตุในช่วงเวลานั้นไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยอ่ะอันตรายมากนะอันตรายทีเดียวฝากตำรวจติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ